ร่วมเดินทางครั้งหนึ่งในชีวิตกันอีกครั้งกับ You Wonder Trip Just One Life Teen Age ครั้งนี้ไม่ใช่ไปแค่หนึ่ง แต่เราให้ไปเป็นแก๊ง ร่วมสนุกง่ายๆเพียงรวมแก๊งให้ได้ 3 คน พร้อมส่งรูปวีรกรรมสุดซ่าที่มันที่สุดของแก๊งคุณ พร้อมแนบรูปถ่ายและเล่าประวัติชาวแก๊งแบบสั้นๆ ส่งมาที่ youchannelfreetv@gmail.com 5 แก๊งที่เข้ารอบมีสิทธิ์ลุ้นเป็น 2 แก๊งที่จะได้ไปวัดความมันที่เสียวที่สุดที่ประเทศ Australia 5 วัน 3 คืน 20-24 มิถุนายนนี้ กับคู่หูสุดซ่าโน t แท็กงานนี้มันสุดๆ แน่ ๆ ติดตามกติกาเพิ่มเติมได้ที่ www.youchanneltv.com ร่วมทริปสุดซ่าโดย Toyota Yaris วุฒิศักดิ์ ตู้เย็น Panasonic Eco Plus Series น้ำชาอังกฤษตราทีเบ รถจักรยานยนต์ Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะ และฟรีทีวีของวัยรุ่น You Channel เพื่อนคุณ 24 ชั่วโมง